แต่งตัวออกมาไลฟ์หนึ่งครั้งนี้ทุกคนอย่าลืมข้อนี้นะว่าการที่เราไลฟ์เสร็จแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำคลิปต่ออ่ะเห็นไหมครูอัดคลิปไปคลิปคลิปหนึ่งแล้วนะใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยครูก็เปลี่ยนเปลี่ยนฉากข้างหลังของครูเสร็จปั๊บทำยังไงต่อ เราสามารถที่จะ <laughs> ดูสิ ได้อีกคลิปหนึ่งละ อันนี้ฉากข้างหลังเนี่ยไม่น่าจะไม่น่าจะต้องนั่งต้องยืนนะคะอันนี้น่าจะโอเคกว่า ใช่ไหมอ่ะลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ทุกคนไลฟ์หนึ่งครั้งแต่งตัวหนึ่งครั้งนะคะอย่าให้มันเสร็จสิ้นไปแค่ครั้งนั้นเฉยๆนะคะออกมาทำคลิปต่อคลิปสักคลิปหนึ่งคลิปสั้นๆก็ได้นะคะโดยที่เราเอาองค์ประกอบแบบอื่นเข้ามาเปลี่ยนเสื้อก็ได้หรือว่าทำแบบครูเนี่ยก็ได้เอาเสื้อมาคลุมนะคะอันเนี้ยก็ได้อีกไลฟ์หนึ่งแล้วเห็นไหม เท่านี้ค่ะ แต่งตัวครั้งหนึ่งแล้วอย่าให้สูญเปล่าเอาไปหลายๆคลิปหลายๆ step ค่ะ ยิ่งพลังงานเราดีเท่าไหร่นะคะช่วงนั้นจะเป็นอะไรที่แบบไอเดียดีมากอย่างวันนี้ก็ไอเดียดีมากเลยนะคะถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไลฟ์ผ่านไปแล้วไม่เหนื่อยเลยค่ะ เราก็จะทำต่อเรื่อยๆแล้วก็เอาเทคนิคนี้มาฝากทุกคนลองทำกันดูนะคะไลฟ์หนึ่งครั้งแต่งตัวแล้วอย่าให้สูญเปล่าเอามาทำคลิปอีกซิเปลี่ยนฉากหลังอีกซิเห็นไหม เราทำได้นะคะเราทำได้ เท่านี้เอง ง่ายๆสบายๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเทคนิคเจ๋งๆแบบนี้คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ